สวัสดีครับ อ่า สวัสดีมื้อนี้วันดีนะครับ วันดีวันรวย สวัสดีพี่น้องวันหวยออกนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภา นะครับ สองห้าหกเจ็ด อ่า บรรยากาศเช้าๆมื้อนี้อยู่ นี่ครับ อาณาจักรสาวน้อยของเรา ก็ เพิ่งตื่นนะครับ นี่ ก็ เอาสิมาอัปเดต อ่า บรรยากาศสู่พี่สู่น้อง เบิ่งอีกนะครับมื้อนี้อยู่ ว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงบ่นะครับสำหรับอาณาจักรสาวน้อยของเรา เอามื้อนี้มื้อหมานครับ <laughs> มอง มันสิเตียกสิแม่งอะ <laughs> จับใส่หนูใส่เด้อปูเด้อครับนะ ปีหนึ่งพอดีครับเนี่ย <laughs> อะจังไดก็ <laughs> นี่นะครับ ผมตามมาปีหนึ่งแล้วครับ <laughs> อยู่ใส่ผมไปเด้อครับ นี่กะจอดนะครับมื้ออื่นมีงานทั้งสองคันนะอันนี้ของลำแพน อื่นลำแพนสองกะนะครับ ของเฮากะหนึ่งอยู่ เอ่อนาเชือกลำแพนอยู่ เห็นว่าอยู่หนองเรือกับอยู่อ่าเชียงยืนนะครับอ่ะพี่น้องก็ไปให้กำลังใจกันได้ทั้งสองคันสองหน่วยนะครับ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะลงน้ำยาจักหน่อยนะครับ นี่เหลี่ยมมงๆแล้ว อ่ะมาเบิ่งกันครับ รถตู้เสีย อ๋อ พี่แป๋วว่าสิไหมครับไอ้คุณนุ่นดำดงนะครับ ให้เพิ่นมา เอ่อเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ เอาพี่น้องก็ วงใหญ่อยู่อยู่ไสบูนี่ครับ <laughs> แต่ว่าเอ่อพี่น้องบ่สะดวกก็เบิ่งออนไลน์ได้เด้อครับเอ่อเพิ่นมีเอ่อทางออนไลน์นะครับทักไปที่เพจสาวน้อยนะครับ ทักไปได้นะครับ เอา อันนี้ก็สร้างมาทันมานะครับก็ยังอยู่ซ้ำ ซ้ำเก่าซ้ำเมื่อวานอยู่นะครับซ้ำที่เอ่อ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ ซ้ำเก่านะครับ <coughs> โอ้ขออภัยครับ อ่ะ พาเบิ่งทุกซอกทุกมุมไปเลย นี่ไปข้างหลังนะครับ นี่ มีหอยบักพริก ตะเกียน บัก เขือเคี้ยก็มีครับ <laughs> นี่โอ้นี่มันถมโอ้ เพิ่นถมมันเฮ็ดหยังบ่นี่ครับ อันนี้ก็ของบอดหนองซ้อนะครับนี่ครับเฮ็ดนาบ่น้อปีนี้ ลงลงไปนี่นะครับ นี่เพิ่นก็ถมดินไว้นะยังมีโครงการอยู่นะครับแต่ว่าโครงการเนี่ยเฮ็ดแทงน้ำเฮ็ดขึ้นก่อนแล้ว เอาพาพี่น้องย่างเบิ่งครับ อาณาจักรสาวน้อยนะครับ อืม บ่ให้เหยียบดิคือปกไว้เอามาพี่ก็ได้ครับ เสียวแต่ตะปูนะครับ <laughs> เหยียบตอปอเข้าไปเนี่ยโอ้ย ม่วนกุ๊บเลยครับเนี่ย เหยียบหลายอีหลีครับ ต้องเบิ่งดีๆหน่อย <laughs> เองนะครับ อันตรายมากนะครับที่ <laughs> ทั้งคนทั้งรถนะครับต้อง ก่อนถอยก่อนนี่ผมย่างเบิ่งเลยนะครับเสียวครับ แต่รถใหญ่เราก็ บ่บ่ปานใดนะครับถ้าถ้าเป็นพวกน็อตสกรูนี่อันตรายครับแต่หมู่นี้มันเหยียบบ่ขึ้นนะครับ แต่ก็บ่แน่นะครับคันใหญ่ๆจั่งซี้ <laughs> แต่รถน้อยนี่โอ้เสียวครับ เอาช่างก็กำลังมานะครับนี่ เก้าโมงอะครับ โอ้เมื่อคืนก็ไปเล่นเพิ่นไปคอนเสิร์ตนะครับก็ไปร่วมสนุกนำเพิ่น กับไอ้เข็มนะครับก็ม่วนม่วนอยู่ครับ อืมโอ้หมากม่วงยังเหลืออยู่นะครับ เอา นี่ครับฝนมาก็หญ้าก็เริ่มเขียว เขียวขจีนะครับ ย่างอ้อมเบิ่ง <laughs> บ่มีแนวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก็เอาเนี่ยล่ะเนาะ เออ เบิ่งรอยเก่าเก่าเราไป <laughs> นะครับ เอามื้อแลงก็ได้ยินว่าเพิ่นสิเปิดคอนเสิร์ตอีกนะครับแลงอาจารย์โอก็ ว่าสิมาร่วมสนุกนำหมู่นะครับเอาอิเล็กโทนมาเล่นนะครับ โอ้หมู่นี้ต้องได้ เคลียร์ลิงก์ใหม่อีกนะครับนี่ ยังมันสิทรุดเนี่ยนะครับ นี่มันบ่แน่นนะครับ เบิ่งครับ มันเกิดรอยร้าวแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่า ดินมันยุบลงไปครับมันมีตัวรับน้ำหนัก โอ้อันตรายเลยครับ อืม เดี๋ยวมากินกับไปคอนเสิร์ตอยู่หลังห้องพักนะครับ คอนเสิร์ตพระเอกเข็มกมลชัย เดี๋ยวมาแรงมันก็สิจัดชุดใหญ่นะครับอ่า มาแรงมื้อนี้ดนตรีก็น่าจะเริ่มเข้าทยอยเข้ามาแล้วครับเพราะว่ามื้ออื่นมีงานทั้งสองคันสองหน่วยนะครับ นี่ อันนี้ก็อยู่ซ้ำเก่าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่มีเพิ่มเติมนะครับ เนี่ย ไฟ ไฟไฟ โอ้สีมันติดจังซี่เพิ่นบ่ฟ้าวเช็ดออกมันสิเช็ดออกบ่นี่ นี่ครับแต่ว่าก่อน สิ้นเดือนนี่น่าจะต้องแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปิดวงเอ่อ ทีมงานก็น่าจะทยอยเข้าพักนะครับ ห้องพักนะครับ เพราะว่า ไหนจะวงใหญ่นะครับไหนจะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ใส่สิ โอ้ทีมงานที่หลายแห่งครับ ห้องพักบ่เพียงพอนะครับแต่ว่าก็มีอยู่หน้าสนามกีฬาแล้วก็อยู่ อยู่หม้องห้องพักเก่าอยู่นะครับไปรองรับนะครับ สำหรับทีมงานศิลปินแดนเซอร์นะครับ องค์กรมันโตขึ้นนะครับ เป็นก็ นี่ครับสร้างไว้รองรับนะครับให้ทีมงานได้อยู่แบบสะดวกสบายนะครับนี่ไง น้ำหม้องน้อง ระบบเคยเนี่ยก็ โอ้มันสุดนะครับมันสุด นี่ครับถ้าบ่ถมอีกนี่ก็คือ โดนไปก็สิยุบอีกนะครับ เอา โอ้แล้วเพิ่นก็แต้มน้อยโพดเนาะเนี่ย บรรยากาศเขียวขจีนะครับ เพิ่นก็กำลังไถหุดนาอยู่นะครับโอ้ ยังเหลืออยู่นะครับ รถไถเดินตามพุ่น พี่น้องก็รอติดตามครับ คอนเสิร์ตมาแรง อ่าผ่านช่อง YouTube น่าจะช่องพระเอกเข็มนะครับนี่ ก็บ่แน่ใจว่าสิอยู่นี่หรืออยู่โดมเลยนะครับ เอาพี่น้องครับโปรดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวเบียร์ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังมาอัปเดตครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ